มาดูเรื่องของความก้าวหน้าทางการแพทย์ของไทยกันบ้างค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าความเจ็บปวดและก็ความทรมานจากโรคมะเร็งนั้น ได้ฆ่าชีวิตคนไทยไปปีละกว่า หกหมื่น คน หลายคนนั้นเสียชีวิตจากมะเร็งโดยตรง แต่ว่าก็มีอีกไม่น้อยทีเดียวนะคะที่เสียชีวิตจากผลข้างเคียง หรือว่าผลต่อเนื่องจากการรักษามะเร็งทำให้มีความพยายามค่ะที่จะหาวิธีการในการรักษายับยั้งโรคมะเร็ง แล้วก็ลดผลข้างเคียงให้เกิดน้อยที่สุดนะคะ โดยการใช้ความเย็น แล้วก็การทำคีโมเฉพาะจุดเซลล์ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานของคุณอาคิระกิจธนโสภาค่ะ
แพทย์โรงพยาบาลมะเร็งสมัยใหม่กวางโจวในประเทศจีนกำลังทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดให้กับคนไข้ชายคนหนึ่งวัย หกสิบ ปี ที่เป็นมะเร็งตับในระยะสุดท้าย ซึ่งแตกต่างจากการทำเคมีบำบัดแบบทั่วไป ซึ่งจะให้ยาทางสายน้ำเกลือโดยผ่านอวัยวะต่างๆก่อนไปถึงก้อนเนื้อหรือเซลล์มะเร็ง แต่การทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดจะใช้การสอดท่อขนาดเล็กไปทางเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งเลือดไปเลี้ยงก้อนเนื้อนั้น ซึ่งผู้ป่วยรายนี้ต้องสอดจากทางขาหนีบดังจะเห็นได้จากภาพที่แพทย์กำลังสอดท่อเข้าไป แล้วฉีดยาต้านเซลล์มะเร็งเข้าไปยังก้อนเนื้อมะเร็ง ซึ่งจะเห็นได้ว่ายานั้นได้เข้าไปที่จุดสีดำๆซึ่งเป็นเซลล์มะเร็ง โดยยาก็จะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ผลข้างเคียงจากการทำคีโมก็จะน้อยกว่า เพราะผ่านอวัยวะภายในน้อยกว่า
以后，这个是肝里边的血管，这个是啊，打了造影剂，这是肝里边的血管。
จาก แทงสายจากขาเหน็บเข้าไปถึงตับนะครับแล้วก็ ใช้สายเชื่อมโยงต่อมะเร็งที่เลี้ยงเนื้องอกนะครับแล้วก็ฉีดสีเข้าไปในตับนะครับ
那么它的肿瘤在这个区域，
ที่คุณหมอชี้บริเวณจะเป็นเนื้องอกนะครับอยู่ในบริเวณนั้นนะครับคนนี้เคสนี้เคยทำวิธีการรักษานี้ประมาณสามครั้งแล้วนะครับตอนนี้ที่เห็นภาพรอบๆอันนี้อยู่นะครับก็คือ
因为它
ยาที่คุณหมอฉีดเข้าไปแล้วก็ตกค้างอยู่ในนี้นะครับ
หลังจากนั้นแพทย์ก็จะให้ยาอุดเส้นเลือดที่เลี้ยงเนื้องอกนั้นอยู่ ทำให้ตัวยาอยู่ในเนื้องอกอย่างเข้มข้น และยังทำให้เนื้องอกขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง แล้วทำให้เซลล์ในเนื้องอกนั้นตายในที่สุด จะเห็นได้ชัดจากคนไข้อีกรายที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ที่เซลล์มะเร็งกระจายไปทั่ว แต่พอเริ่มอุดเส้นเลือด เลือดก็ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งน้อยลง การอุดเส้นเลือดนี้แพทย์จะทำการวินิจฉัยว่าควรทำตรงจุดไหน เพื่อไม่ให้กระทบกับอวัยวะอื่นๆ และเมื่อทำเสร็จแล้ว แพทย์ก็จะนัดมาตรวจความคืบหน้า
情况还是不错的啊。
ปัจจุบันคือยังไม่หายขาดนะครับตอนนี้คือ เนื้องอกในตับตนควบคุมนะครับแล้วก็เล็กลงนะครับเขามารักษาได้ประมาณหกเดือนครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีจุดอื่นแล้วก็มีก้อนเนื้อเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ
อีกหนึ่งวิธีที่แพทย์กำลังแนะนำอยู่คือการรักษาโดยใช้ความเย็นทำให้
癌症的地方。
อันนี้คือ
เซลล์มะเร็งช็อกและตายไปในที่สุด
บริเวณที่สีดำ
ซึ่งแพทย์จะฝังเข็มขนาดเล็กไปที่ก้อนเนื้อเซลล์มะเร็ง แล้วฉีดก๊าซอาร์กอน ซึ่งจะทำให้ก้อนเนื้อกลายเป็นก้อนน้ำแข็งด้วยอุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ทำให้เซลล์มะเร็งตาย หลังจากนั้นก็จะฉีดก๊าซฮีเลียม ที่จะให้ความร้อนเพื่อละลายและทำลายเซลล์นั้น เครื่องมือที่อยู่ด้านหลังผมในขณะนี้นะครับคือเครื่องมือในการรักษามะเร็งรูปแบบใหม่โดยการใช้วิธีการฝังแร่ไอโอดีนการใช้ความเย็นและทำเคมีบำบัดเฉพาะจุดครับซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในการรักษาโรคมะเร็งครับ หลังจากที่มีการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่แล้วนะครับหลังการรักษาก็จะมีการบำบัดด้วยการแพทย์แผนจีนโดยใช้ยาโบราณเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็งซ้ำอีกครับ การรักษาโดยหลีกเลี่ยงการทำเคมีบำบัดหรือคีโมแบบเก่าๆที่จะส่งผลอย่างมากกับร่างกายยังมีอีกหลายวิธีที่สามารถลดอาการแพ้และบรรเทาความเจ็บปวดในผู้ป่วย สำหรับวันพรุ่งนี้ผมจะพาไปดูการรักษาด้วยวิธีการฝังแร่ไอโอดีนเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งและการบำบัดฟื้นฟูภายหลังการรักษาด้วยการรำมวยจีนที่ช่วยลดอัตราการกลับมาเป็นมะเร็งซ้ำอีก